3 วิธีสังเกตว่าธาตุไฟภายในร่างกายผิดปกติ ร่างกายของเรานะคะจำเป็นต้องมีความอุ่นอยู่เสมอค่ะ ซึ่งความอุ่นนะคะก็คือตัวธาตุไฟค่ะ ซึ่งเป็นตัวสร้างความร้อนให้กับร่างกายนะคะ ซึ่งหากคนที่ธาตุไฟหรือว่าความร้อนในร่างกายผิดปกติค่ะ จะมีวิธีการสังเกตดังนี้นะคะ 1 ค่ะ ให้ลองสังเกตตัวสีผิวนะคะ ผิวจะเข้มคล้ำขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นตุ่มเป็นผื่นแดงค่ะ 2 ค่ะ คือหากเราไปจับบริเวณนั้นๆนะคะ บริเวณนั้นจะมีความร้อนหรือว่าความอุ่นมากกว่าบริเวณอื่นค่ะ 3 นะคะ ให้สังเกตจากสีปัสสาวะค่ะ หากปัสสาวะมีสีเหลืองเข้ม ขุ่น แสบขัด หรือว่าปัสสาวะออกมาแล้วร้อนผิดปกตินะคะกรณีนี้ก็จะบ่งบอกว่าร่างกายภายในร้อนหรือว่าธาตุไฟผิดปกติได้ค่ะ และนี่ก็เป็น 3 วิธีในการเช็คธาตุไฟภายในร่างกายที่ผิดปกตินะคะ หากใครที่กำลังมีอาการอะไรอยู่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้นะคะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ติดตามช่องของหมอนะคะ และหมอจะมาอัปเดตคลิปสาระความรู้ดีๆด้านสุขภาพให้ทุกวันค่ะ